Hello students, welcome to English class. สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษ with ครูอ้นค่ะ บทเรียนที่ครูอ้นนำมาฝากในวันนี้นะคะ จะอยู่ในหนังสือ Super Kids วันนี้เรากลับมาแล้วนะคะกับภาษาอังกฤษวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานนะคะ และวันนี้เนี่ยก็กลับมาเรียนในหนังสือ Super Kids เล่มสีเขียวของเราอีกเช่นเคยค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยคุณครูอ้นได้ทบทวนความรู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวันทั้ง เจ็ด เดือนทั้ง สิบสอง และได้สอนเรื่องใหม่นะคะ ซึ่งคุณครูอ้นเนี่ยคิดว่านักเรียนที่เรียนทางบ้านนะคะ และนักเรียนที่เรียนที่โรงเรียนเนี่ยจะได้เรียนรู้และสามารถเขียนวันที่ได้อย่างแน่นอนนะคะ เขียนวันที่ภาษาอังกฤษเนี่ยได้อย่างแน่นอนเลย ซึ่งวันนี้นะคะคุณครูอ้นเนี่ยก็ได้กลับมาเพิ่มเติมในหนังสือ Super Kids ของเราแล้วเหมือนเดิมนะคะ และในวันนี้เนี่ยเราจะใช้ในหนังสือของเราเลยค่ะ และยังอยู่ในบทที่สองนะคะ เรื่อง In My Backpack ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเราเนี่ยก็ได้เรียนในเรื่องของคำศัพท์ไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็บทสนทนา conversation ทีนี้ในวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องเสียงควบกล้ำกันค่ะ เสียงควบกล้ำวันนี้นะคะ คุณครูอ้นเนี่ยก็นำมาฝากอยู่ สาม เสียงด้วยกันนะคะ ซึ่งง่ายมากๆเลย เสียงควบกล้ำวันนี้นะคะจะมีเสียง pr fr และ cr ค่ะ นักเรียนสังเกตนะคะว่าเสียงควบกล้ำเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นรอเรือและลอลิง ตัว P เรามาดูตัวแรกกันก่อนนะคะ ตัว P กับตัว R เนี่ย ถ้าเสียง phonics นะคะ ตัว P ออกเสียงว่าเพเพตัว R ออกเสียงเรเรซึ่งเราเนี่ยจะม้วนลิ้นเข้าไปเนาะ ถ้าเปรียบเทียบในภาษาอังกฤษเนี่ย ตัว R ก็เทียบด้วยกับรอเรือนะคะ ออกเสียงคล้ายกัน ส่วนตัว F นะคะ fr เสียงที่สองของเรา fr F ออกเสียง เหมือน for fun นะคะ และตัว R ก็เช่นเคย ออกเสียงเหมือนรอเรือเลยเรเรค่ะ และคู่สุดท้ายนะคะก็คือ cr ออกเสียง C ออกเสียง ส่วน R ออกเสียงเรเรเพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงควบกล้ำจะเป็นอย่างไร เราลองมาดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างคำแรกนะคะ pr คำนี้เลยค่ะ P R E T Z E L S คำนี้อ่านว่า pretzel pretzel ส่วนคำอื่นๆ เดี๋ยวเราลองมาฟังกันดูนะคะว่าแต่ละคำเนี่ยออกเสียงควบกล้ำอย่างไรค่ะ
Page sixteen. Read it. A. Listen, point, and repeat.
Purr, purr. Purr, purr, pretzels. Purr, purr, present. Purr, purr, printer. Fur, fur. Fur, fur, fruit. Fur, fur, Friday. Fur, fur, friend. Cur, cur. Cur, cur, crackers. Cur, cur, ice cream. Cur, cur, crayons.
เป็นอย่างไรบ้างคะกับการฟังเสียงคำศัพท์และเสียงควบกล้ำจากเจ้าของภาษาจริงๆนะคะ ซึ่งไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ อย่างตัวแรกนะคะ pr ถ้าเป็นเสียงควบกล้ำเราก็จะเทียบด้วยกับพอพานกับรอเรือนั่นเอง pr pr pretzels pr pr present pr pr printer เห็นไหมคะ เราจะออกเสียงพอพานกับรอเรือควบกล้ำกันค่ะ ต่อมานะคะตัว fr ออกเสียง fr fr นะคะ เช่น fruit Friday friend fr ก็เทียบด้วยกับ ฟอฟันกับรอเรือควบกันค่ะ ส่วน cr ออกเสียง cr cr เช่น crackers ice cream คำว่าครีมนะคะ และ crayons crayons แปลว่าสีเทียน cr ถ้าเทียบกับในภาษาไทยก็เหมือนกับคอควายกับรอเรือควบกันค่ะ ตรงนี้นักเรียนอย่าลืมออกเสียงพร้อมกับการฟังคลิปนะคะ และอย่าลืมจำคำศัพท์ไปด้วยนะ วันนี้เราจะได้คำศัพท์ถึง เก้า คำกันเลยทีเดียว มีคำว่าอะไรบ้าง มาดูกันนะคะ คำแรก pretzel เห็นไหมคะ แปลว่าอ่ามันเป็นขนม pretzel ที่มีลักษณะม้วนๆ เป็นเกลียวแบบนี้ค่ะ เรียกว่า pretzel ต่อมาของขวัญนะคะ ออกเสียงว่า present present แปลว่าของขวัญนั่นเอง ภาพที่สามนะคะของ pr คือ printer printer ภาพนี้เนี่ยนักเรียนจะสังเกตได้ง่ายๆเลยละค่ะ เราเนี่ยมาโรงเรียนเราจะเห็นแน่นอนว่าคุณครูเนี่ยจะต้องมี printer ทุกคนเลยนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ปริ้นงานปริ้นภาพนั่นเอง ต่อมาเสียงที่สองเสียง fr เรามาดูคำศัพท์กันนะคะ ภาพแรกเป็นผลไม้ ผลไม้ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า fruit fruit ต่อมานะคะ ภาพที่สองคำนี้ออกเสียงว่า Friday Friday แปลว่าวันศุกร์ค่ะ และภาพที่สามออกเสียงว่า friend friend แปลว่าเพื่อน และเสียงสุดท้ายของเราคือเสียง cr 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 เช่น ภาพที่หนึ่งคือ crackers crackers แปลว่าขนมปังที่มันกรอบๆอะค่ะ เราจะเรียกมันว่า crackers นะคะ ต่อมาภาพที่สองของ cr ออกเสียงว่า ice cream ice cream อันนี้นักเรียนรู้จักกันดีเลย แปลว่าไอติมนะคะ บ้านเราเนี่ยก็จะเรียกว่าไอติม หรือเราจะเรียกทับศัพท์เลยก็ได้ว่า ice cream และภาพสุดท้ายนะคะ ออกเสียงว่า crayons crayons แปลว่าสีเทียนค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ ถ้านักเรียนฝึกออกเสียงตามเนี่ย นักเรียนจะออกเสียงภาษาอังกฤษคล่องอย่างแน่นอนเลย ต่อมานะคะเรามาดูแบบฝึกหัดนะคะ ซึ่งตรงนี้เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ย listen แปลว่าฟัง write เขียน เขียนอะไร เราลองมาดูนะคะ เขาให้เราเขียน pr fr หรือ or ลงไปตรงช่องว่างนะคะ ว่านักเรียนเนี่ยได้ยินคำไหน และเอ มันออกเสียงควบกล้ำตัวไหนกันแน่ ระหว่าง pr fr หรือ or ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปฟังและเติมคำเหล่านี้เนี่ยลงในช่องว่างที่เป็นเส้นประกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาฟังกันเลย
Page sixteen. B. Listen and write.
Today is Friday. We're at the airport. I'm hungry. I have some pretzels. My friend Peter has some crackers and some French fries.
เป็นอย่างไรบ้างคะ ฟังทันกันไหมเอ่ย คุณครูอ้นคิดว่าน่าจะยังไม่ทันตั้งตัวแน่นอนเลย ถ้าอย่างนั้นเราลองกลับไปฟังดูอีกรอบนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เรามาดูกันก่อนว่า บทความที่เขาให้มาเนี่ยเขาพูดถึงอะไรบ้าง บรรทัดแรกเขาบอกว่า today is จุดๆ day เอ๊ะมีคำว่า day นักเรียนลองกลับไปดูคำศัพท์เดิมสิคะ ว่าเขาเนี่ยคำว่า day เนี่ยหน้าเมื่อกี้เขาเติมตัวควบกล้ำตัวไหน ต่อมา we're at the airport. I'm hungry. I have some จุดๆ sales. Wow. My จุดๆ Peter has some จุดๆ and some French fries. รู้จักแต่ French fries ใช่ไหมคะอ่ะทีนี้เราลองมาเฉลยกันดูดีกว่าค่ะ ภาพอ่าข้อที่หนึ่งเราเติม F R นั่นเอง เขาบอกว่า today is Friday วันนี้เนี่ยเป็นวันศุกร์นะคะ We're at the airport. พวกเราเนี่ยอยู่ที่สนามบิน I'm hungry. ฉันหิวจังเลย I have some นักเรียนเห็นตัวนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อที่สองเราจะเติม P R นั่นเอง ข้อนี้ข้อนี้บอกว่า I have some pretzels. ฉันมี pretzel อยู่บ้างนะ ต่อมาค่ะ My จุดจุด Peter has some ข้อที่สามเราจะเติม F R นั่นเอง เขาบอกว่า my friend เพื่อนของฉันเนี่ย Peter has some Peter มีจุดจุด crackers C R นั่นเองค่ะ มี crackers อยู่จำนวนหนึ่ง และก็มี French fries ด้วย นักเรียนลองตรวจดูนะคะว่านักเรียนเนี่ยฟังและได้ยินอย่างที่คุณครูอ้นเฉลยหรือเปล่า และนักเรียนเนี่ยก็ตรวจตามจริงได้เลยนะคะว่าถูกหรือผิด ถ้าถูกเนี่ยเราก็ติ๊กถูกไปเลย แต่ถ้าผิดเนี่ยนักเรียนสามารถใช้ปากกาแดงนะคะ เขียนแก้ไว้ข้างๆก็ได้เนาะ เราจะได้รู้ว่าตัวเราเนี่ยยังไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ เพราะถ้าหากว่านักเรียนเนี่ยใช้ลิควิดลบแล้วเขียนตามคุณครูอ้นเลย นักเรียนก็จะไม่ทราบว่าตัวเองเนี่ยเคยผิดตรงนี้นะ แล้วเราก็จะไม่รู้ความคืบหน้าการพัฒและพัฒนาการของเรานะคะ วันนี้เราไม่มีการบ้านค่ะ ตรงนี้คุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยกลับไปฝึกอ่านจำคำศัพท์ของเสียงควบกล้ำทั้งหมดเลย มีทั้งหมด เก้า คำ อย่าลืมอ่านออกเสียงตามเยอะๆ แล้วก็จำคำศัพท์ได้เยอะๆกันด้วยนะคะ ในวันนี้คุณครูอ้นก็ลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ